สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว วันนี้อยู่ข้างหลัง จะเป็นพ่อของน้องไอติมลุยสวนเหมือนกันเนาะ วันนี้พ่อไอติมมีโอกาสได้มาแต่งทุเรียน เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะไปถามดูเนาะพี่น้อง ไปดูกันเลยเพื่อนๆ อ้าว สบายดี
สวัสดีครั
อ้าว โอ้ย กราบลงตรงดินเลยเหรอ ทำอะไรคะเนี่ย
ก็ดูดิต้นทุเรียน
<laughs>
มืดตึ๊บเลย
ก็วันนี้พ่อน้องไอติมมาแต่งต้นทุเรียนเหรอ
ก็จะมาเอากิ่งเขาออก ให้มันโล่งหน่อย
อ๋อ
ก็มันไม่ มันคือว่าเราแต่งกิ่งนี้ <laughs> เราก็แต่งไปตามงั้นแหละครับพี่น้อง ตัวไหนมันรกเราก็ตัดออกไปนะครับ เราก็เอาจะมาดู มาดู เราก็
มาดูกัน
นี่กิ่ง ตัด กิ่งอย่างนี้นะ
อ้าว
นี่ อย่างนี้เราก็ออก
อันนี้คือแขนงเขาเรียกแขนง
กิ่งแขนงมันเราออกไปเลยนะ เราออกไป นี่กิ่งอย่างนี้เราออกไป แต่ทีนี้ไอ้ต้น ไอ้โคกนี้มันมีสองต้น เอาดูทางนี้ นี่ เห็นไหม เยอะแยะนี่ มันไขว้กันอยู่อย่างนี้ แต่กิ่งอย่างนี้เราก็ออก นี่ อย่างนี้เราก็ออก พอเราจะเอาไว้ไม่กี่กิ่ง เรากิ่งอย่างนี้นี่ กิ่งอย่างนี้ก็ออก เอาออกเลยนะ
อ้าว แบบนี้ อ้าว ขึ้นอยู่กับอะไรคะ
นี่ มันสูง มันขึ้นอยู่ แล้วก็เอาบันไดมาพาด แล้วก็ขึ้นไปตัด ให้มันโล่งๆ เราก็พยายามเอากิ่งใหญ่ๆ มันไว้ นี่ กิ่งใหญ่ๆ อย่างนี้ไว้
อันนี้ก็คือทางบนนี้ ดูพี่น้องขึ้น
ดูไม่จืดเลยแหละ
ก็คือยังไม่ได้แต่งอะไรเลย
ยังไม่แต่งได้ ให้แต่งเสร็จค่อยมาดู เหมือนมันกิ่งอย่างนี้นี่ นี่มาดูอย่างนี้ มันกิ่งอย่างนี้นี่ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เข้ามา อย่างกิ่งนี้มันซ้อนกันอยู่ เราจะเอากิ่งนี้ไว้ใช่ไหมล่ะ ไอ้นี้ ถ้ามันเป็นลูกตรงนี้ มันจะมาติดกิ่งนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็เอากิ่งนี้ออกก็ได้ นี่ นี่
นี้ เจ้าจะตัดแต่งกิ่งนี้คือว่าจะเอาลูกไหมหรือยังไง หรือว่าแต่งไปแบบ
ก็แต่งไปงั้นแหละ เพราะมันเยอะ กิ่งมันเยอะ ไอ้พวกอีลุงตุงนางนี่เราก็ออกเลย นี่ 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 นี่
ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวแย่งปุ๋ยเลย แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าทำให้ไม่สังเคราะห์แสงข้างล่างด้วย
และไอ้กิ่งที่มันมา เพราะโคกนี้เราปลูกสองต้น เราต้องให้ตรงกลางนี่มันโล่งไง ไม่ให้ชนกัน ไอ้กิ่งอย่างนี้เราก็ตัดออกเลยนี่ ไม่ให้มันชนกัน นี่ นี่ นี่กิ่งอย่างนี้เนี่ย ตัดออกเลย นี่
คือว่าตรงกลางนี่ให้แดดสังเคราะห์แสงลงมา
ให้ตรงนี้มันโล่ง แต่ให้เป็นทรงพุ่ม ตรงกลางโล่งไง ไม่ให้เขาชนกัน ให้กิ่งชนกัน
แต่ค่ะ ดีนะพี่น้อง เรามาแต่งตอนที่ว่าเขาโตแล้วอ่ะ
ไอ้ทีนี้ต้นนี้มันขึ้นมาสองกิ่งแขนงนี้ เราไม่ได้ตัดมันแต่เล็กๆ ไง เราต้องเลือกไว้กิ่งใดกิ่งหนึ่ง แต่ทีนี้มันขึ้นมากิ่งอย่างนี้ เราก็เก็บไว้ซะ เก็บไว้เลย ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้เลย เพราะมีกิ่งใหญ่ออกไปทางนู้น แล้วกิ่งมาทางนี้ ก็ มันไม่มีสูตรตายตัวนะ ไอ้ที่ตัดกิ่งนี้ มันก็แล้วแต่สวนใครสวนมัน ก็แล้วแต่ใครอยากตัด แต่ที่จุดหมายปลายทางก็คือตัดให้มันโล่ง ให้มันสังเคราะห์แสงได้ ไม่ให้มันมืดตึ๊บอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า จะเอาสูตรตายตัวมันก็ไม่ใช่ มันไม่มีสูตรตายตัว การทำทุเรียนมันไม่มีสูตรตายตัว แต่มันก็มาแนวทางเดียวกันนี่แหละทำยังไงเราก็ตัดกิ่งมันออก แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ใครจะตัดกิ่งไหนกิ่งไหนก็เรื่องของท่าน ท่านก็เก็บไว้ ถ้าบางท่านก็อาจจะเก็บกิ่งนี้ไว้ แต่บางท่านก็ตัดเลยอ่ะ ก็แล้วแต่ท่าน ไอ้พวกกิ่งขนงแขนงทั้งเยอะนี่ก็เอาออกให้หมดเนี่ย ไอ้พวกไม่พึงประสงค์นี่เราก็เก็บเฉพาะกิ่งที่มันจะเอาลูกไว้นี่ กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เราเก็บไว้ ไม่ใช่ว่าจะทำเหมือนกันหมด มันไม่เหมือนกันหรอกครับ ก็แล้วแต่ใครจะตัดยังไงก็แล้วแต่เพราะ
ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งกิ่งอยู่เนาะก็คือว่ากิ่งก็ยังมืดอยู่เนาะ แต่เดี๋ยวตอนที่ว่าเพิ่นตัดแต่งเรียบร้อยเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะให้แม่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแต่ที่มองไปนี่ก็คือ แต่ละต้นนี่แต่ละโคกนี่มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้าวันนี้รอดูตอนที่ว่าเพิ่นตัดเสร็จเพิ่นที่ โล่งแบบใดเฮาคอยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง นี่จ้ะแม่น้องไอติมให้เบิ่งเนาะตามนี่ ก็คือยังมืดอยู่ ก็คือว่าข้างล่างเขานี่ยังแบบสังเคราะห์แสงยังไม่ได้เลย อันนี้เราก็มาดูตอนที่เขาแต่งแล้วนะพี่น้องเนี่ย มันก็จะโล่งเนาะมองเห็นทะลุปโป่งเลย แล้วคราวนี้อ้าวเราก็จะมาดู ในต้นที่เขาเนี่ยเขาตัดแต่งจะมีกิ่งเนี่ยทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอายามาป้องกัน มาดูกันเลยทุกคน คราวนี้ เราก็จะมา ตรงพ่อน้องไอติมเขาแต่งเนี่ยทุกคนเราจะเอายา อันนี้มาฉีดป้องกันมอดหน่อยนะ ป้องกันมอดไม่ให้เขาเข้าอะเนาะ ตรงไหนที่เขานั่นแล้วคราวนี้เราก็จะเอาสเปรย์ที่เป็นสีนี่ป้องอันนี้คือว่ารักษาแผลนะทุกคน สีเขาจะเขียวๆเนี่ย เราฉีดไปเขาจะรักษาแผล ก็คือนี่แหละ หลังจากฉีดแล้วเราก็มาป้องกันเอายา ป้องกันมอดฉีดไว้หน่อย แล้วก็ ใส่ยา รักษาแผลไว้ ต่อไปก็จะมาฉีดยาฆ่าเชื้อรา ทุกครั้งที่เรา มาแต่งกิ่งนี้ เราก็ต้อง ป้องกันยาเชื้อรามั่งนะทุกคน นี่อยู่ เขาแต่งโล่งเลยเนี่ยโล่งเลยพ่อแม่พี่น้อง ดูเมื่อเช้านี่เป็นท่านี้เลยนะ อันนี้เขาก็จะสังเคราะห์แสงลงมา ไปเราไปตามดูต้นอื่นเลยเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาไปฉีด นี่จ้ะหลังจากที่เขาตัดเนาะ แล้วก็เอามาพ่นป้องกันมอดแล้วต่อไปเราก็จะเอาสเปรย์มา เรามีไอ้นั่นทาก็ได้ มีที่ว่าเขาทายาหน้ายางพาราน่ะ เราก็เอามาฉีดเนี่ย เขาก็จะป้องกันแบบไม่ให้มันเป็นแผลลึกเข้าไปข้างใน เดี๋ยวพอเป็นแผลปุ๊บมอดเข้ามันก็จะเป็นแผล เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม เหมือนมอดจะเข้าแล้วทุกคนเนี่ย เนี่ย ดูดิ เนี่ย แบบนี้มอดเข้าแล้วนี่ เออ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะลองฉีดยาใส่ ยังไม่ได้เป็นลูกเลย มอดเข้าซะแล้ว ข้าดูแบบดีๆนะ มอดเข้าอย่างเงี้ย มันจะรอดไหมล่ะ มันจะเป็นลูกให้ถึง ได้เป็นลูกไหมนี่เห็นไหม มอด เดี๋ยวแม่น้องไอติมพาเดินดู โอ้ พี่น้องแต่งวันหนึ่งก็ไม่เสร็จหรอก เพราะว่าต้นแต่ละต้นนี้ต้องใช้เวลาหลายนาทีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีโคกนู้นมีสองต้นเนี่ยนะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ต่อไปเขาก็จะมาแต่งต่อไป อ่ะ พาพี่น้องเดินชมแล้วพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็จะเป็นใบเขาเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเราออกได้ก็มีเวลาก็ออกได้ คาดออกไปเลยให้โคนเขาอะ ให้โคนเขาน่ะ ให้มันแปนให้มันโล่ง เพราะว่ามันจะไม่ต้องไปสะสมเชื้อราเนาะ เอาทุกคน ตอนนี้แม่น้องไอติมก็มา เราเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะลองคาดเอาใบในโคนออกไปก่อนทุกคนเนี่ย ให้เขาสังเคราะห์แสงทุกคน เราคาดออกไปเลยนี่ เนี่ยให้พื้นตรงเนี้ยเขาโล่งเนี่ย เขาจะได้สังเคราะห์แสง ให้แห้ง ให้โคนเขาแห้ง เขาจะไม่ต้องสะสมเชื้อรา ต่อไปเราก็จะมาคาดโคนออก แล้วก็เอาไปทิ้งหรือเอาไปเผาก็ได้ใบมันนี่เนาะ ให้ห่างไกลจากโคนนี่ดีที่สุดทุกคน เพราะว่าใบอย่างเงี้ยเวลาเขาใบสดเนี่ยเขาจะเป็นเชื้อราง่ายนะ ไม่เหมือนพวกที่มาแห้งแล้วเอามาใส่อะจะเป็นปุ๋ย เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอ้ยเหนื่อยเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยพี่น้อง สบายดี